สวัสดีครับ พบกับช่องสารพัดสารพันกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาพูดกันเรื่องช่วงนี้นะครับที่มีข่าวในสื่อออนไลน์หรือว่าช่องทาง YouTube ตามเพจต่างๆของคนลาวนะครับ ก็เอาเรื่องเกี่ยวกับว่าประเทศไทยเนี่ยจะมีการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำจากเดิมเป็นวันละ600 บาทนะครับ ก็เราเพิ่งมีรัฐบาลใหม่นะที่ผ่านการเลือกตั้งมา 2-3 เดือน แล้วก็เพิ่งได้ตัวนายกรัฐมนตรีคนล่าสุดนะฮะ ก็อย่างที่เห็นในข่าวนะครับ เรื่องค่าแรงขั้นต่ำที่รัฐบาลจะปรับเป็น 600 บาท ก็เลยเป็นกระแสเป็นข่าวที่โซเชียลแล้วก็ช่อง YouTube ของคนลาวนะฮะบางช่องนะฮะแล้วก็ให้ข้อมูลกันนะครับ ก็วันนี้ก็เลยอยากจะมาให้ทำความเข้าใจนะฮะเราเพิ่งได้นายกรัฐมนตรีนะครับ ดังนั้นมันจะมีนโยบายต่างๆที่นอกจากค่าแรงขั้นต่ำแล้วนะ ก็อยากให้คนลาวที่ได้ฟังอยู่นะครับ ก็ให้เข้าใจนิดนึงนะครับ ว่ามันยังไม่ได้มีการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเป็นวันละ600 บาทในตอนนี้นะครับ เพราะฉะนั้นมันจะมีหลักเกณฑ์ มันมีขั้นตอน มันมีระยะเวลา ยังไงอยากจะให้ทำความเข้าใจกันนิดนึงนะครับ ไม่ใช่ว่าตอนนี้เห็นสื่อในโซเชียลของคนลาวนะโดยเฉพาะช่อง YouTube บางช่องนะเล่นหัวข้อหรือว่าไทยจะขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเป็น600 บาทเนี่ย เดี๋ยวพวกคุณคนลาวหลายๆคนเนี่ยจะเข้าใจผิด แล้วก็จะพากันแห่กันเข้ามาทำงานในเมืองไทยโดยหวังที่จะได้ค่าแรงขั้นต่ำ600 บาท อย่าเพิ่งเข้าใจอย่างนั้นนะครับ พอพวกคุณเข้ามาทำงานในเมืองไทยกันนะฮะแล้วปรากฏว่าไม่ได้ค่าแรงขั้นต่ำวันละ600 บาท เชื่อได้เลยว่าเดี๋ยวทางสื่อสังคมออนไลน์ทางโซเชียลทางช่อง YouTube ของคนลาวนะก็จะมาโจมตีประเทศไทยอีกว่าอ้าวไหนบอกว่าค่าแรงขั้นต่ำ600แล้วทำไมพอไปทำงานจริงๆไม่ได้ ก็เนี่ยแหละฮะก็จึงเป็นเหตุผลนะที่ อยากจะทำคลิปออกมาอธิบายออกมาชี้แจงให้ คนลาวที่กำลังคิดว่าจะเข้ามาทำงานในเมืองไทย เพื่อหวังจะได้ค่าแรงขั้นต่ำ นะฮะโปรดเข้าใจสมัยนะฮะว่าตอนนี้ เราเพิ่งได้นายกรัฐมนตรีคนใหม่นะครับ ดังนั้นมันมีนโยบายเร่งด่วนต่างๆนะ ที่ทางรัฐบาลของไทยเนี่ย ก็จะต้องเร่งเข้าไปแก้ปัญหาก่อนนะไอ้เรื่องค่าแรงขั้นต่ำนะมันคือนโยบายนะมันจะต้องมีหลักเกณฑ์วิธีการขั้นตอนระยะเวลา ก็ต้องรอกันต่อไปนะครับ แต่ด้วยสภาพเศรษฐกิจของประเทศลาวในทุกวันนี้นะครับ เงินกีบก็อ่อนค่าลงทุกวันทำให้ สินค้าข้าวของเครื่องใช้ต่างๆที่ขายอยู่ในลาวเนี่ยก็ มีราคาสูงขึ้นนะ ทำให้ สภาพเศรษฐกิจไม่ดีนะ ผู้คนก็มีปัญหานะ ทำงานมาไม่พอค่าแรงไม่พอกับค่าใช้จ่ายก็เลยเป็นเรื่องปกติที่จะต้อง แห่กันเข้ามาทำงานในประเทศไทยซึ่งได้ค่าแรงสูงกว่านะครับ ก็คงเพราะ เรามีชายแดนติดกันแล้วก็ แทบจะเรียกว่าพูดจาภาษาเดียวกันก็อยากจะบอกให้คนลาวเนี่ย อยากแนะนำว่าให้เข้ามาแบบถูกกฎหมายนะครับ คุณจะได้รับการปฏิบัติเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็เมื่อเข้ามาแล้ว หาก ยังไม่ได้ค่าแรงขั้นต่ำวันละ600 บาท ก็อย่าเพิ่ง สร้างดราม่า วิพากษ์วิจารณ์ในโซเชียลนะเหมือนเรื่องต่างๆเรื่องอื่นๆที่ คนลาวเคยทำกับคนไทยมานะครับก็ขอร้องนิดนึงนะให้ติดตามข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำในประเทศไทย จะมีรายละเอียดเป็นยังไงก็อยากให้ รอฟังข้อมูลข้อเท็จจริงที่ถูกต้องนะจาก รัฐบาลไทยต่อไปนะครับ ท่านมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับส่งความคิดเห็นคอมเมนต์ที่ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ ฝากกดติดตามช่องสารพัดสารพัน เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสวัสดีครับ